สวัสดีค่ะ สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่ฮอตฮิตติดกระแสอยู่ณตอนนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ และที่นี่ก็คืออำเภอสารภีค่ะ และแน่นอนอยู่แล้วค่ะสำหรับ All Property Chiangmai เราตามติดใกล้ชิดบ้านโครงการนี้นะคะ ด้วยลักษณะดีไซน์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบสอง ตารางวาราคา สอง ล้านนิดๆค่ะจำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำเฟสนี้มีความเป็นพิเศษค่ะ ห้องครัวมีขนาดใหญ่ ฉากประตูกั้นห้องครัวนี่ก็สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ มาเฟสนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ มีทั้งห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นแยกเป็นส่วนตัว แล้วมีระเบียงทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้าน จัดโซนแยกจากกันซ้ายมือขวามือค่ะ ซ้ายมือเป็นห้องนอนทั้งหมด สาม ห้องนอนเลยค่ะ มีห้องน้ำ สอง ห้องน้ำอยู่ใกล้เซเว่นดอนแก้ว สาม นาที ทำเลดีมีอนาคตแน่นอนค่ะ ไปตลาดน้ำโทงก็ ห้า นาทีเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรมาด่วนเลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ เก้า หก หรือจะเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปได้เลยนะคะ รีบหน่อยนะคะ ยังมีแปลงว่างให้คุณจับจองค่ะ ช้าหมดนะ